ยินดีต้อนรับคณะติดตามและให้คำปรึกษาการปฏิบัติงาน กลุ่มผู้อำนวยการสถานศึกษา และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายสมัยดำรง เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้นจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการกำหนดค่าเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาอยู่ในระดับคุณภาพดี จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ และพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น ผ้าปักชาวเขา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ซา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ดี แอล ที วี มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบท นำนวัตกรรมทางการศึกษาและสื่อเทคโนโลยีมาใช้ควบคู่ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีเครื่องวัดและประเมินผลผู้เรียน รวมถึงมีการนิเทศติดตามจากผู้บริหารสถานศึกษา อีกทั้งยังยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพูดคุย แก้ปัญหาการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำหนดตามโครงสร้างแบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่ายกลุ่มงาน โดยมีจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการ นำระบบโปรแกรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่พัฒนาขึ้น มาใช้วิเคราะห์และวางแผนการเงินและทรัพย์สิน ในการบริหารจัดการงบประมาณ ประชุมและวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรึกษาหารือในการพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีปฏิทินปฏิบัติงานเพื่อการวางแนวทางในการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิเคราะห์บริบทโรงเรียนในการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา รวมถึงมีคู่มือในการปฏิบัติงานต่างๆ เพื่อเตรียมความปลอดภัยในทรัพย์สินของทางราชการ และผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตลอดจนปรับปรุงอาคารสถานที่ที่มีการชำรุดทรุดโทรมให้ปลอดภัยกับนักเรียน และได้รับการจัดสรรอุปกรณ์การศึกษาทางไกล ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอุปกรณ์โรงเรียนปลายทาง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านไร่ บริหารสถานศึกษาโดยใช้แนวคิดบ้านไร่สู่การปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สาม ดังนี้ B Basic Education การศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดคล้องกับ คิว สอง โรงเรียนคุณภาพ A Activity Learning กิจกรรมการเรียนรู้ สอดคล้องกับ คิว สี่ นักเรียนคุณภาพ N Nature Division of Duty การมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงาน สอดคล้องกับ คิว สาม ครูคุณภาพ R Relevance Technology เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา สอดคล้องกับ คิว สอง โรงเรียนคุณภาพ A Assistive Assessment การประเมินตามสภาพจริง สอดคล้องกับ คิว สาม ครูคุณภาพ I Integration of Learning การบูรณาการการเรียนรู้ สอดคล้องกับ คิว สี่ นักเรียนคุณภาพ รวมทั้งสนองนโยบายการจัดการศึกษา ยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในกิจกรรม อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เน้นภาษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่ดีสมวัยทุกด้าน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครอง อีกทั้งยังร่วมประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เพื่อการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนในงานด้านจัดการศึกษาภายในโรงเรียน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง ในการขอรับการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่และนอกพื้นที่ ในการร่วมกันจัดการศึกษาให้กับครูและนักเรียน ได้มีองค์ความรู้ใหม่ที่นอกเหนือจากในห้องเรียน สร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ลงพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม งานสำคัญต่างๆ ตลอดจนสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนในสังคมออนไลน์ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารมีการวางแผนพัฒนา โดยมีการประชุมวางแผนงานอย่างสม่ำเสมอ จัดทำแบบประเมินตนเองและแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ในการพัฒนาให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานสูงขึ้น รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูได้รับการพัฒนาตนเองทั้งในการอบรมแบบออนไซต์และทางออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินในการเข้าสู่ตำแหน่งวิทยาฐานะที่สูงขึ้นของครูผู้สอน ซึ่งผู้บริหารได้รับการพัฒนาตนเองดังต่อไปนี้ เป็นวิทยากรแกนนำให้การฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานรุ่นที่สี่ เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปาง เป็นคณะกรรมการกำกับติดตามตรวจสอบ ดูแลการดำเนินงานอาหารกลางวัน เป็นคณะกรรมการระดับสนามสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการดำเนินงานจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนจังหวัดลำปาง คณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองและจัดตั้งงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การส่งเสริมและพัฒนาการสอนทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของครู ด้วยชุดเกมการศึกษา Code for Kids ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านไร่ ให้นักเรียนมีทักษะการคิดที่สูงขึ้น สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในโรงเรียนสำหรับเด็กประถมวัย เพื่อให้ครอบคลุมทักษะการเรียนรู้ รวมไปถึงพัฒนาการทั้งสี่ด้านให้กับเด็ก จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนครูนำชุดเกมการศึกษา Code for Kids มาเป็นสื่อในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และเป็นการสร้างเจตคติที่ดีเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ทำให้เด็กมีทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มสูงขึ้น วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ใช้แนวคิดบ้านไร่สู่การปฏิบัติ และกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำชุดเกมการศึกษา Code for Kids ประชุมคณะทำงานเพื่อสร้างความเข้าใจและร่วมกำหนดแผนการดำเนินงาน รวมทั้งดำเนินการกำกับ ติดตาม และให้คำปรึกษา ในการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้วยชุดเกมการศึกษา Code for Kids ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล ตลอดจนสรุปผลการดำเนินงาน ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อการพัฒนาให้สามารถนำไปบูรณาการและต่อยอดในปีการศึกษาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ครูผู้สอนในโรงเรียนจำนวน เจ็ด คน และนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน สิบแปด คน ได้รับการส่งเสริมการสอนทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้วยชุดเกมการศึกษา Code for Kids ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านไร่ ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น